สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประเทศไทย วันนี้มีการสำแดงพลังเพื่อปลดปล่อยนักโทษการเมือง แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์นะคะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยก็ครบรอบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่ชาวอียิปต์เนี่ยได้โค่นล้มเผด็จการลงไป ซึ่งเขาก็มีการออกมาสำแดงพลัง บทเรียนที่น่าสนใจที่มันเกิดขึ้นในอียิปต์ก็คือว่าพรรคที่ขึ้นมามีอำนาจหลังจากที่ล้มเผด็จการไปแล้วเนี่ยชื่อพรรคพี่น้องมุสลิมนะคะ ซึ่งพรรคพี่น้องมุสลิมขึ้นมาเนี่ยก็ไปจับมือกับทหารนะคะ แล้วก็ไม่ได้นำฆาตกรที่เข่นฆ่าประชาชนเนี่ยมาลงโทษ นำซ้ำเนี่ยทิศทางในการบริหารประเทศก็ใช้แนวเสรีนิยมจัดโดยการเดินตามเท้าของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ใจอธิบายหน่อยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่อียิปต์
ครับ <coughs> คือที่อียิปต์ตอนนี้เราก็จะเห็นภาพในข่าวว่ามีการลุกฮือ ก่อจลาจลอาจจะว่าพูดได้ในขณะที่ประธานาธิบดีก็ประกาศกฎอัยการศึกหรือว่าภาวะฉุกเฉินในหลายๆเมืองสำคัญของอียิปต์เช่นไคโรหรือว่าอเล็กซานเดรียหรือว่า เมืองพอร์ตไซด์ที่ คลองสุเอซ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองเรื่องที่มา มา มามาบวกกันทำให้
อือฮึ
เกิดการลุกฮือ เรื่องแรกก็คือว่ามันเป็นการครบรอบสองปีแห่งการล้มมูบารัก
อือฮึ
อย่างที่นุ่มว่า แล้ว ตอนนี้ก็ประชาชนก็มีประสบการณ์ของรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งชนะขาดลอยนะครับ เป็นรัฐบาลของ Muslim Brotherhood หรือว่า พรรคผู้นะ พี่น้องมุสลิม ก็เข้ามาบริหารประเทศ แต่ว่า อย่างที่นุ่มว่าเนี่ยถ้าเราเข้าไป ในเว็บไซต์ขององค์กร ปฏิวัติสังคมนิยมอียิปต์เนี่ยเขาก็จะประณามรัฐบาลนี้ว่า ได้จับมือกับทหารและนายทุนเรียบร้อยไปแล้วนะเพื่อที่จะ รักษาอำนาจของทหารนะซึ่งซึ่งเป็นอำนาจนอกกรอบรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย แล้วก็เสริมอำนาจให้กับ ตัวประธานาธิบดีเอง นี่เป็นข้อตกลงเพื่อให้ทหารกับพรรคมุสลิมเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ นะครับ แถมนะนโยบายต่างๆที่รัฐบาลมาใช้เนี่ยก็เป็นการต่อเนื่องนะ นโยบายเศรษฐกิจเสรีนิยมของมูบารักของเผด็จการมูบารักก็คือใช้กลไกตลาด ซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากในอียิปต์เนี่ยตอนนี้ก็ เดือดร้อนกันไปหมดในเรื่องของการเข้าถึง ระบบสาธารณสุขในเรื่องของราคานะก๊าซหุงหุงอาหารในเรื่องต่างๆหลายเรื่องนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาซ้อนทับก็คือว่า เมื่อสองวันก่อนเนี่ยรัฐบาลไอ้ศาลของอียิปต์เนี่ย ได้จำคุกแล้วก็ สั่งให้มีการประหารชีวิตเนี่ย คนที่เป็น ผู้ติดตามทีมฟุตบอลจากเมืองพอร์ตไซด์ ซึ่งชื่อชื่อทีมนั้นก็คือเอาเอา อาลีอัลอาลีนะฮะทีมฟุตบอลนี้เนี่ยเคยมีการ แข่งฟุตบอลกับทีมของฝ่ายไคโรและปรากฏว่านะ ผู้ติดตามทีมไคโรเนี่ยซึ่งมีชื่อเล่นว่าพวกอุลตร้า ตายไปเจ็ดสิบศพ ก็สันนิษฐานกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทหารเป็นผู้ที่ ยุยงให้อันธพาลของทีมพอร์ตไซด์เนี่ยเข้าไปฆ่าพวกนั้นเพราะพวกอัลตร้าเนี่ยมีมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านทหารในการประท้วง แต่ว่าปัญหาคือว่า จริงๆแล้วยี่สิบเอ็ดคนที่ถูกลงโทษประหารชีวิตเนี่ยจากพอร์ตไซด์เนี่ยเป็นแค่เป็นแค่เหยื่อ
อือฮึ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาทำจริงหรือไม่จริงแต่ไม่ว่าเขาทำจริงหรือไม่จริงเนี่ยผู้ที่อยู่เบื้องหลัง จริงๆฆาตกรจริงๆคือฝ่ายทหารคือคือกลุ่มอำนาจเก่า ซึ่งอันนี้ทำให้ประชาชนในในไคโรและพอร์ตไซด์เนี่ย โกรธเคือง ลุกขึ้นนะต่อสู้ประท้วงแล้วก็มีการสู้กับฝ่ายตำรวจแล้วก็มีมีฝ่ายประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ที่ล้มตายไป
อืม คือถ้าเกิดคุยตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดจะไม่พูดถึงตอนนี้มันเริ่มมีฝ่ายค้านที่อยู่นอกรัฐสภา อือฮึ เราควรจะมีท่าทีอย่างไร หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมในกรณีเรื่องของการตัดสิน เพิ่มเติมไหมว่ามันจะส่งผลยังไงบ้าง
คือในประการแรกก็ เราก็จะต้องเน้นว่าในขณะที่นะประชาชนธรรมดาที่เป็นแฟนทีมของพอร์ตไซด์เนี่ยถูก นะ ลงโทษที่จะประหารชีวิต ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยมันไม่มีการนำนะทหารหรือว่าตำรวจหรือว่าแม้แต่มูบารักกับพวกพวกเนี่ยมาลงโทษในลักษณะเดียวกันก็คือพยายามที่จะลากคดีเหล่านี้ให้มันให้มันออกไปยาวๆหรือหรือไม่ไม่นำทหารขึ้นมา มาลงโทษเลยฉะนั้นมันมันจะต้อง เปรียบเทียบกัน ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามาพูดถึงฝ่ายค้านซึ่งซึ่งสื่อกระแสหลักเนี่ยชอบชอบมองว่าพวกนี้เป็นเป็นตัวแทนของประชาชนที่ที่คัดค้านรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราเข้าไปอ่านเว็บไซต์ขององค์กรปฏิวัติสังคมนิยมอียิปต์เราก็จะเห็นว่านะจุดยืนของเขาเนี่ยก็คือว่าไม่เอาด้วยกับฝ่ายค้านนะกระแสหลัก
อือฮึ
ฝ่ายค้านกระแสหลักที่มีโฆษกที่ชื่อโมฮัมเหม็ดเอลบาราได
เขาเป็นใครเหรอ
เขาเป็นอดีต แบบ เจ้าหน้าที่สหประชาชาติที่ที่ที่ตรวจสอบเรื่องนิวเคลียร์นะคนนี้เนี่ย <coughs> ก็ คล้ายๆเป็นเป็นโฆษกของสิ่งที่เรียกว่าแนวร่วมกู้ชาติ แต่แนวร่วมกู้ชาติเนี่ย มันมีมันมีสองเรื่องที่ที่ที่ทำให้ต้องไม่ไว้ใจ เรื่องแรกก็คือว่า นะมีการดึงพวก คนที่มาจากรัฐบาลอดีตของมูบารักเข้ามาร่วม เรื่องที่สองก็คือพวกนี้เนี่ยต้องการใช้นโยบายเสรีนิยมกลไกตลาดตาม ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งทำให้ประชาชนซึ่งทำให้แรงงานนะเดือดร้อนกันไปจำนวนมาก ฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
กลุ่มสังคมนิยมในอียิปต์เนี่ยก็ได้ออกแถลงการณ์เนี่ยพยายามชักชวนให้คนก้าวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกรากหญ้าของพรรคมุสลิมที่อาจจะเริ่มไม่ค่อยพอใจกับรัฐบาล คนหนุ่มสาว คนที่เป็นนัก นักศึกษาเป็นนักสหภาพแรงงานเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยคล้ายๆกับเป็น เป็นอำนาจอิสระ
อือฮึ
จากพวกขั้วที่มันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นปกครองไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดอัลบาราเดย์ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลโมซี่กับทหารคือคือเราจะต้องมีการสร้างองค์กรที่มันอิสระจากพวกนี้
แล้วมีความคืบหน้าไหมคะว่าไอกระบวนการที่เขากำลังจะ แยกตัวออกมาให้มันชัดเจนจากแนวร่วมกู้ชาติเนี่ยมีไหมตอนนี้
คือเวลามันมีการประท้วงเนี่ยมันมันชัดเจนว่ามันมีหลายหลายฝ่ายหลายหลายกลุ่ม
ใช่ เราคงมีประสบการณ์ร่วม
ครับแล้ว คือคือมันก็มีการจัดตั้ง
อือฮึ
ของหลายกลุ่มรวมถึงองค์กรสังคมนิยม ในอียิปต์
อือฮึ
มันไม่แตกต่างจาก ประสบการณ์ของคนที่ที่ไปไปร่วมกับแนวร่วม ยี่สิบเก้า มกราที่ไทยก็คือเราก็จะเห็นหลายหลายแนวนะหลายแนวความคิดบางคนก็จะ อะไรล่ะ มีข้ออ้าง นะ ให้ความชอบธรรมกับรัฐบาลบางคนก็จะไม่เอารัฐบาลเพื่อไทยเลยอะไรทำนองนี้มันไม่ต่างกันแต่มันต่างกันตรงที่ว่าการจัดตั้งอิสระเนี่ยมันคืบหน้าไปไกลกว่าการดึงสหภาพแรงงานเข้ามาต่อสู้มันคืบหน้าไปไกลกว่านั้น
อ่า อือฮึ
แล้วก็ขั้นตอนของการปฏิวัติก็คือมันมันสองปีก่อนก็ก็มีการล้ม เผด็จการไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะแต่มันมันเรื่องก็แน่นอนเรื่องมันยังไม่จบ
อือฮึ อือฮึ
นะครับมันยังต้องต่อสู้กันอีกเพราะว่าจะต้องจัดการกับอำนาจของทหารจัดการกับอำนาจ กลไกตลาดของนายทุนอะไรทำนองนี้
โอเค คือมันทำให้นุ่มคิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยด้วย เพราะว่าอย่างคือเพื่อไทยก็ขึ้นมามีอำนาจพอสมควรแล้ว แต่ว่าคือคนแต่ว่ายังเห็นคนที่มันเป็นฆาตกรพูดง่ายๆกันแล้วกัน ยังเดินให้คนกราบไหว้มีแบบว่าชื่อเสียงอยู่ในสังคมอะไรทำนองนั้นน่ะก็เลยอยากถามว่าเออมันมีบทเรียนอะไรบ้างที่เราอยากที่เราคนในฐานะคนเสื้อแดงก้าวหน้าเนี่ยควรจะเรียนจากอียิปต์
คือในประการแรกเนี่ยเราไม่ควรจะแบบ ปิดหูปิดตาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใน ใน โลกสากล ในแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอียิปต์จะต้องเกิดขึ้นในไทย
ต้อง
นะ แต่สิ่งที่มันคล้ายๆกันที่มันชวนให้เราคิดก็คือว่าในไทยตอนเนี้ย พรรคเพื่อไทยกับทหารและนายทุน
อืม
ก็จับมือกัน
อืม
จับมือกันเพื่อที่จะถมน้ำลายใส่วีรชนที่จะปล่อยให้คน นักโทษการเมืองติดคุกไปเรื่อยๆแล้วมันมีวิธีเดียวเท่านั้นน่ะที่จะที่เราจะที่เราจะผลักดันความก้าวหน้าคือว่าเราจะต้องมารวมตัวกันไม่ใช่รวมตัวกันแบบ ภายใต้คำสั่งของคนคนเดียว
อืม
แต่รวมตัวกันภายใต้คำขวัญร่วม
อืม
อย่างที่เราเห็นในวันที่ ยี่สิบเก้า แต่มันจะต้องเอ่อทำงานต่อแบบนั้นนะครับเพื่อเพื่อที่จะผลักดันให้มันมีอะไรเกิดขึ้นที่มันที่มันอิสระก้าวหน้ากว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องดึงพลังของ
อืม
ชนชั้นกรรมชีพสหภาพแรงงานเข้ามาร่วมด้วย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ